สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ พรีเมียร์ลีกไม่เลื่อนผีพร้อมเยือนสาลิกาดง 27 ธันวานี้ ข่าวจากเดอะเทเลกราฟรวมทั้ง BBC รายงานผลการประชุมหารือเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดของพรีเมียร์ลีกว่า จะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตามโปรแกรมปกติเหมือนเดิม แม้ว่าเพิ่งจะมีการตรวจพบนักเตะที่ติดเชื้อโควิดใหม่ถึง 90 คนจากจำนวนผู้เล่น 12,000 คนก็ตาม โดยทางฝ่ายพรีเมียร์ลีกแนะนำว่าหากสโมสรไหนมีผู้เล่นรวมถึงผู้รักษาประตูเกิน 13 คนก็ควรจะลงเล่นและทำการแข่งขัน โดยมีความเป็นไปได้ถ้าเชื้อยังระบาดไม่หยุดยั้งอาจจะต้องเตะสนามเปล่าโดยไม่มีแฟนบอลเข้าสนามเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด ส่วนแฟนบอลแมนยูไนเต็ดก็เตรียมเชียร์นัดต่อไปที่จะไปเยือนนิวคาสเซิลสาริกาดงในวันจันทร์ที่ 27 เวลาตี 3 นะครับ ผีเตรียมแต่งตั้งริชาร์ดอาร์โนเป็น CEO คนใหม่ ส่วนเอ็ดวูดเวิร์ดขยับไปเป็นที่ปรึกษาระดับสูงนะจ๊ะ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเลื่อนตำแหน่งริชาร์ดอาร์โนจากตำแหน่งกรรมการผู้จัดการไปเป็น CEO แทนเอ็ดวูดเวิร์ดที่กำลังจะลาออกจากตำแหน่งไปเป็นที่ปรึกษาระดับสูงในเร็วๆนี้ ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีของเด็กผีว่าริชาร์ดอาร์โนนั้นเป็นเด็กในเครือของเอ็ดวูดเวิร์ดอยู่แล้ว ซึ่งเด็กผีก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปว่าการที่ริชาร์ดอาร์โนเข้ามาบริหารแทนเอ็ดวูดเวิร์ดนั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ผีสนใจบูบาก้ากามาล่ากองกลางดาวรุ่งของมาร์เซยแถมจะหมดสัญญาซัมเมอร์นี้ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจบูบาก้ากามาล่ากองกลางดาวรุ่งของโอลิมปิกมาร์เซยซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและเซนเตอร์ฮาฟ เนื่องจากพอป็อกบาก็กำลังบาดเจ็บและมีแววว่าจะไม่ต่อสัญญาส่วนเนมันยามาติดก็โรยลามากแล้วแถมมิดฟิลด์แนว box to box อย่างเฟสและแม็กโทก็โชว์ฟอร์มไม่สม่ำเสมอมากนัก โดยที่กามาล่านั้นโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโดดเด่นกับโอลิมปิกมาร์เซยในลีกเอิง แถมชั้นเชิงบอลก็ค่อนข้างดีทำให้แมวมองผีให้ความสนใจแล้วเด็กผีล่ะครับ คิดว่าคนนี้เป็นไงบ้างครับ ลินการ์ดไม่รีบย้ายขอตัดสินใจหลังจบฤดูกาลนี้ ข่าวจากเดวิดออนสตีนสายข่าวเทียหนึ่งรายงานว่าเจสซี่ลินการ์ดจะไม่ย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงมกราคมนี้ เนื่องจากเขาต้องการดูท่าทีของราฟ รังนิกถึงการให้โอกาสของเขาในการลงสนาม ซึ่งสุดท้ายก็จะเป็นการตอบคำถามว่าเขาจะอยู่หรือไปกับสโมสรปีศาจแดงนะครับ ผีแดงสุดแฮปปี้มกราคมนี้ไม่ปล่อยเดียโก้ดาโลให้ใครนะจ๊ะ ปิดท้ายที่ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่คิดจะปล่อยตัวเดียโก้ดาโลให้ทีมไหนในช่วงตลาดมกราคมนี้ ทั้งที่มีสโมสรอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอเอสโรมารวมทั้งเอซีมิลานให้ความสนใจ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ดาโลนั้นโชว์ฟอร์มได้สุดไฉไลและเป็นที่ถูกใจของราล์ฟ รังนิกกุนซือชาวเยอรมันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า